พระนามต่อไปคุณดาน เข้าเลยดีกว่า
อัลฮัก
อัลฮัก คำนี้ เห็นบ่อยในกุรอานฮัก แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า ผู้ซึ่งมีอยู่
ความจริง
ความจริง
นะครับฮักฮักก็แปลว่าความจริง
อืมครับ
นะครับอัลฮักคือผู้ที่มีอยู่
มีจริง
มีจริงเป็นเพียงความจริง
อืม
สิ่งเดียวที่มีอยู่จริงๆแล้ว
เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้
เป็น ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็เป็นความจริงเป็นความจริงที่เป็นอัลลอฮ์เท่านั้นที่เป็นความจริงอย่างเรานี่ไม่ใช่ความจริง
อืม อืม
นะครับเพราะอะไรฮะ รู้ไหม เมื่อวานเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องหายไปแล้ว เป็นเรื่องหายไปแล้วผ่านผ่านไปแล้ววันนี้ถ้าเราตายกันทุกคนตายกันหมดทั้งโลกเกียรมัด แล้วเราไม่รื้อฟื้นไม่ฟื้นคืนชีพเราเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันจบไปแล้วมันเป็นความฝันมันเป็นอดีตมันเป็นเรื่องเล่ามันเป็นเรื่อง แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือน อัลอิคลาส ตั้งแต่ ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีใครสร้างพระองค์และไม่มีวันจุดสิ้นสุด ฉะนั้นนี่คือความจริง
อืม
ความจริงอยู่เสมออยู่เสมอไม่มีวันความเท็จนี่หาย มันจะเป็นอดีตมันเป็นมันเป็นความทรงจำมันจะเป็นอะไรความทรงจำเป็นความจริงไหม มันเป็นมันเป็นมันเคยเกิดแต่มันไม่อยู่แล้วจับต้องไม่ได้แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เสมอ
อนาคตก็จับต้องไม่ได้
จับต้องไม่ได้และทุกอย่างที่มีเนี่ยมาจากไหนครับ
อืม อืม
ใครเป็นคนสร้าง อัลลอฮ์สร้างเราอัลลอฮ์ทรงมีอยู่เราถึงได้มีตัวตนนะครับถ้าอัลลอฮ์ไม่สร้างเราก็ไม่มีตัวตน
อันนี้อันนี้เป็นเป็นประเด็นเหมือนกันนะ เป็นเป็นประเด็นเหมือนกัน
ประเด็นว่าอะไร
ประเด็นว่า ธรรมดาเราไม่เคยคิดอย่างเงี้ยเพราะเราไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรที่ ในในชีวิตประจำวันนะถ้าไม่รู้จักอัลลอฮ์เนี่ย
อืม
เราจะไม่ ไม่เห็นว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่จริงขนาดไหน
ครับ
เพราะไม่มีสิ่งที่จริงกว่า
อืม
คือที่พระองค์ทรงไม่ถูกสร้าง
ครับ
พระองค์มีอยู่มาเสมอและพระองค์จะคงอยู่เสมอ
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับเราเนี่ยถ้าพระองค์เป็นสิ่งที่จริง
ครับ
พระองค์เป็นสิ่งที่อยู่เสมอเราเป็นสิ่งที่ดูเหมือนไม่จริงทันทีนะ
มาแล้วไปอ่ะ
ใช่คือ วินาทีนี้ผ่านไปก็ก็จบไปคือมันต่อเนื่องจากเมื่อวานนะที่ บางครั้งเรา <coughs> เรา กังวล กับบางสิ่งเนี่ย ก็เหมือนว่ามันจะอยู่ตลอดไป ความกังวลของเราเนี่ยว่าเฮ้ยโหถ้าไอ้นี่มันเกิดขึ้นมันมันจะทั้งๆที่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หรือบางอย่างเนี่ยเรามีความหวังกับบางอย่าง เราอย่างเช่นแบบโหคนทำงานทำธุรกิจอยากได้เงินเสมือนว่าเราจะอยู่ตลอดไปทั้งๆที่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ถามท่านผู้ชมถามคุณตาถามผมเองด้วยกัน
อืม
ข้อแตกต่างระหว่างความฝันกับความจริงมาพูดถึงความฝัน ความฝันและความจริงคืออะไรฮะ บอกผมนิด กับกับที่เรามีอย่างนี้
นี่ นี่ถามผมหรือถาม
เขาคงตอบผมไม่ได้หรอก
ครับ
ต้องถามคุณตาลด้วย
อ่าถามผมให้ให้ผมตอบใช่ไหม
ใช่
ความต่างระหว่างความฝันกับความจริง ความฝันนี่ สำหรับผมนะความต่างอย่างเดียวคือ ผม control อะไรไม่ได้
อันนี้อันนี้เป็นกรณีของคุณบางคนบางคนก็อยากจะฝันอะไรก็ไปเรื่อยนะแต่มันไม่ต่างกันเลย
อ่า แต่เราอยากฝันไม่ได้มันมันไปเอง
อยากฝันไปได้ มันไปแต่ว่าก็ผมอยากบินก็บินได้ ผมอยากจะทำอะไรก็อยากจะทำในขณะนั้นตัดสินใจในฝันได้ คุณก็ตัดสินใจได้เจอเหตุการณ์ในฝันเรื่องที่เกิดเหมือนความจริงคุณ control อะไรได้บ้าง สิ่งที่คุณจะเจอเกิดต่อจากนี้คุณก็คุณก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนในฝันแต่คุณเลือกที่จะทำได้คุณเลือกที่จะเดินก่อนได้เหมือนในฝันคุณเจอเหตุการณ์อะไรในฝันไม่รู้แต่คุณเลือกที่จะทำตามที่คุณตัดสินใจได้ เพราะฉะนั้นไม่แตกต่างกัน
แต่ในความฝันเราไม่ได้เลือกเลยนะเรามันเหมือนไปเอง
คุณไม่เลือกเหรอคุณจะพูดแล้วคุณไม่เลือกพูดเหรอคำพูดที่คุณเลือกไม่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 เลือกเหรอ คุณเลือกที่อยู่คุณอยู่ณสถานที่นั้นคุณจะเดินซ้ายเดินขวาคุณไม่ได้เลือกเหรอในฝัน คุณจะกินอะไรคุณไม่เลือกที่จะเอาเอาใส่เข้าปากเหรอหรือมันลอยเข้ามาในปากเอง หรือคุณไม่ได้นึกจะเคี้ยวเอง มันเคี้ยวไปเองหรือว่าหรือว่าคือมันก็ต้องมี
เป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดเลยนะเนี่ย
เออมันมันมันต้องมันก็เหมือนในโลกนี้แหละ
ครับ ครับ ครับครับ
สัมผัส สัมผัสเหมือนกัน
อืม
ได้กลิ่นได้กลิ่นไม่ได้กลิ่น เห็นไหมเห็นทุกสัมผัสเหมือนกับโลกนี้หมด ทีนี้มันแตกต่างกันเนี่ยไม่มีความแตกต่างเลย
อืม
แต่ความฝันบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงทุกคนสรุปว่าความฝันไม่ใช่เรื่องจริงพอคุณตื่นมาบนโลกนี้บอกพอพอเป็นอดีตแล้วคุณบอกไม่ใช่เรื่องจริง แต่ผมถามใครสักคนน่ะไม่มีใครตอบได้ว่าความฝันความจริงมันแตกต่างกันยังไง และอะไรคือความจริงอะไรคือความฝันครับคุณตา
ความฝันเกิดขึ้นตอนนอนไหมหรือว่า
แล้วรู้ได้ไงตอนนี้เราไม่ได้นอนอยู่
อ่า
ต้องรอให้ตื่นก่อนถูกปะ
อืม อืม
เพราะในฝันคุณไม่ได้รู้ว่าเออเดี๋ยวฉันตื่นอยู่นะเดี๋ยวฉันตื่นแล้วเขาไปบอกว่ามันไม่ใช่จริงนะไม่
จริงๆท่านอาลีบอกว่า ชีวิตในดุนยานี่คือเรานอนหลับนะเราจะตื่นขึ้นมาจริงๆนี่คือวันกิยามะห์
ก็ ก็ก็นี่อัลลอฮ์ให้ความรู้นี่เราถึงได้รู้
ใช่ไหม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกความ
จริงมันไม่จริงพอๆกันเลย
มันคือถ้าจะบอกว่าจริงก็จริงพอกันถ้าจะไม่จริงก็ไม่จริงเหมือนกันเพราะความฝันความจริงไม่แตกต่างกันอัลลอฮ์ถึงบอกให้สังเกตถึงความฝัน
อืมอืม อืม
ทำไมอ่ะ เพราะเราคิดว่าตัวเราจริง แต่จริงๆผู้ที่จริงแท้คืออัลลอฮ์ พอเราเกิดขึ้นมาในวันกิยามะฮ์ตรงนี้มันก็โอ๊ยอัลลอฮ์บอกจะอยู่เจ้าอยู่มา
อืม
เท่าไหร่ เจ้าอยู่มาเท่าไหร่บอกแค่ส่วนหนึ่งของของเสี้ยวของวัน
อืม
ผมถามคุณตามาละฝันยาวโอ้โหเหมือนอยู่มาจนแก่เลยในฝันอ่ะตื่นขึ้นมาครับ ฝันมันฝันคุณตอนนั้นนอนยังคุณดูเวลาเออนอนไปแค่ห้านาทีเอง
อืม บางที
ทุกอย่าง
เหมือนยาว
เหมือน
เบื่ออ่า
ก็คือเหมือนเกิดมาจนมีเมียแก่มีลูกโอ้โหห้านาที
อ่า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  บางทีถ้าหลับลึกๆครับ
แบบลึกๆไปโลดเลย
อืม
แต่ทีนี้ นี่คือสิ่งที่เราไม่สังเกตในเรื่องความฝันแล้วความฝันก็กำลังจะบอกว่าใครกันแน่ที่จริง
อืม
ใครกันแน่ที่จริงเราอยู่ตรงนี้โอ้โหเป็นเรื่องยาวนะ นี่มาถึงอายุสี่สิบแล้ว นะเดี๋ยวสักพักก็หกสิบแปดสิบ เกียร์มัดตื่นขึ้นมาอัลลอฮ์ถาม แล้วอยู่กันมานานแค่ไหนอ่ะ
อืม
อัลลอฮ์ก็พูดในกุรอานด้วยว่าระยะเวลาในหะดีษในกุรอานบางทีอัลลอฮ์บอกว่าหนึ่งวันของ ของอัลลอฮ์เนี่ยเท่ากับหนึ่งพันปีของเรา
อืม
บางทีก็ห้าหมื่นบางทีก็กี่หมื่นก็ว่ากันไป คนเราจินตนาการไม่ได้ เราคิดไปไม่ถึง เราไปสรุปว่าไอ้ความจริงที่เราจะได้เจอเนี่ยมันคือความเท็จมันคือความฝัน
อืม
แต่ขณะที่ผมถามในความฝันที่คุณตาหรือท่านผู้ชมถามว่าฝันที่ที่คุณจำได้เนี่ย ว่าจริงหรือเปล่าคุณบอกว่าเป็นแค่ความฝันแต่คุณบอกไม่ได้ความแตกต่างระหว่างความจริงความฝันคืออะไร
อืม
อันนี้ถ้าเราไม่คิดเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่คิดเลยตรงนี้อัลลอฮ์พูดเรื่องความฝันในในกุรอานถ้าเราไม่นึกจะวินิจฉัยหรือนั่งนั่งพิจารณาว่า ทำไมคนเราต้องฝันก่อนข้อแรก
อืม
ทำไมต้องฝันก่อน แล้วมันแตกต่างกันยังไง
ทำไมต้องนอนก่อน
ไอ้นอนมันอีกเรื่องแล้วนะไอ้นี่คือความความไม่ต่างก็นอน
อืม แต่ก็นอนอะยังไงยังไงก็ต้องนอนอ่าไม่มีใครแล้วแล้วการจุดประสงค์ของการที่อัลลอฮ์สร้างให้เราต้องนอนเนี่ย
มันต้องพักอะทำไมต้องพัก
แล้วก็มีความฝัน แล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าความฝันเนี่ย พระองค์ดึงวิญญาณเราออกไปไปตามที่ต่างๆซึ่ง
อันนั้นอันนั้นอันนั้นท่านนบีเล่าให้ฟัง
เออ
อันนั้นท่านนบีเล่าให้ฟังอ่า
ใช่ไหมอ่าท่านนบีเล่าให้ฟังครับ
นะครับ แต่แต่ทีนี้พอเรารู้ตรงนี้มันน่าจะเราน่าจะกลัวนะ
อืม
ว่าจริงๆเราไม่รู้เรื่อง ความจริงเลย
อืม
ไม่รู้ความจริงเลยเราจะเข้าไปในโลกแห่งความจริงในโลกของอาคิเราะห์ อันนั้นเป็นเรื่องจริงที่จะรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆเพราะที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ได้เห็นพระองค์สำหรับผู้ศรัทธา
อันนั้นคือความจริงอันเดียวที่เราจะต้องเจออืม
อันนั้นคือความจริง เราได้รู้จักกับความจริงตรงนั้นเพราะเราได้อยู่ท่ามกลางอัลลอฮ์อยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งซึ่งเป็นความจริงแท้แต่เพียงผู้เดียว นี่คือลักษณะคุณลักษณะ สำคัญยิ่งใหญ่มากของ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 อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราควรจะตระหนักเพราะคนมนุษย์ ปฏิเสธอัลลอฮ์ปฏิเสธความจริงแล้วมันจะอยู่บนโลกนี้โดยมี ฐานที่มันมั่นคงได้ยังไง
ถ้าปฏิเสธอัลลอฮ์แปลว่าเราปฏิเสธความจริงเราคิดว่าสิ่งที่ไม่จริงคือสิ่งที่จริง เราคิดว่าตรงนี้คือจริงตัวเราคือจริงดุนยานี้คือจริง
อืม
ทุกอย่างตรงหน้าที่เราวิ่งตามหาทั้งๆที่เจอปุ๊บผ่านไปเจอปุ๊บผ่านไปรู้อยู่ว่าไม่มีอะไรคงทนไม่มีอะไรอยู่ถาวรทุกอย่างกลายเป็นความไม่จริงทั้งหมดเมื่อ เราเจอปุ๊บไม่จริงทันทีเจอปุ๊บไม่จริงทันทีแต่สิ่งที่จริงสิ่งเดียวเนี่ยเรากลับไม่เชื่อเพราะฉะนั้นถ้าปฏิเสธอัลลอฮ์คือ
อืม
เรากำลังจะบอกว่า เรากำลังอยู่เชื่อในสิ่งที่ไม่จริงและปฏิเสธสิ่งที่จริง นะครับอ่าครับ
มนุษย์เชื่อในสิ่งที่ไม่จริงคิดแต่ตัวเองเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่
อืม
ทุกอย่างคือเรื่อง มายา ทีนี้ถ้าเราอยู่ในความเท็จเนี่ย คุณตาลถ้าคุณคุณตาลอยู่ในความเท็จเนี่ยเหมือนที่คุณบอกคุณเมื่อกี้คุณพูดอย่างว่าในฝันแล้วควบคุมไม่ได้
อืม
คุณออกมาจากความฝันแล้วนะ
อืม
แต่ยังคุณก็ตัดสินใจหลายๆอย่าง
ก็ control ไม่ได้อยู่ดี
แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันหลงทางวะ
อืม อืมอืม
เวลาคุณอยู่ในตรงนี้คุณคิดตรงนั้นมันหลงไปหมดเลย
อืม อืมอืม
แต่ขณะอยู่นั้นคุณไม่ได้คิดว่าอยู่ในหลงนะ
อืม
ก็เหมือนกันคนที่ไม่ศรัทธา
เออเอออันอันนี้อันนี้ใช่ตอนอยู่ในฝันไม่คิดว่าหลงหรอกอืม
นะ ไม่เพราะคุณตัดสินใจอยู่แต่อีกออกมาแล้วทีนี้เนี่ย
อืมอืม
มันก็คือลักษณะที่เราหลงทางเพราะเราไม่รู้อัลลอฮ์เท่านั้นคือผู้ที่เป็นความจริง
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพระนามนี้ ทำให้เราตระหนัก และเตือนตัวเราเองอยู่เสมอ ว่า ดุนยาเรามาเพื่อทำอิบาดะห์ แต่เพียงอย่างเดียวนะครับเพื่อจะได้ไปเจอกับความจริงที่จริง
แต่เพียงผู้เดียว
อ่าอย่าไปใช้ชีวิตเพื่อความฝันหรือความไม่จริงนะครับ